ยอมรับว่ามีปัญหาเฉพาะผมโกรธในเรื่องโอ
ครับ
พี Refer
ครับ
นะครับผมเป็นคนเป็นคนอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ผมไม่เคยเกลียดตัวผู้บริหารมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรกันเลย
อืม ๆ
แล้วก็ปัญหากองทุน โอ พี Refer เนี่ยมันเป็นกองทุนหนึ่งส่วนกองทุนอื่นๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำได้คราวนี้
ครับ
โอ พี Refer เนี่ยทำไมถึงเป็นปัญหานี้ปัญหาของกองทุน โอ พี Refer จะว่าสปสชก็ไม่ได้แต่ระบบมันของระบบของสปสชมันเป็นเกี่ยวอย่างนี้ โอ พี Refer มันจะมันจะเกี่ยวองค์องค์คาพยพองค์กรอยู่ส่วนปาร์ตี้อยู่สามส่วน
ครับ
คือมงกุฎวัฒนะ
อะฮะ
สปสชและคลินิกคือหน่วยปฐมภูมิ
ครับ อะฮะ
นะครับระบบระบบของการอนุมัติการจ่ายเงินของ โอ พี Refer เนี่ยสปสชเขาได้กำหนดมาว่าก่อนที่จะจ่ายเงินหักจ่ายให้โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องให้คลินิกเนี่ยตรวจสอบอนุมัติก่อน
อือฮึ
ถ้าคลินิกปฏิเสธก็ไม่จ่าย
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยืมันเราก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับก็คลินิกหลายส่วนใหญ่เจ้าเล่ห์เลยพูดกันตรงๆเนี้ยพูดไปเลยนะครับคือเห็นปั๊บปฏิเสธปฏิเสธ reject
ม ครับ อื ม
เมื่อปฏิเสธปั๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ ก็ส่งต่อมาที่เราถูกไหมครับ?
สปสชก็ไม่สามารถหักเงิน
เออ
ส่งต่อมาที่เราวันสงกรานต์หยุดเจ็ดวันเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีหมอหยุดคลินิกก็ยังส่งต่อมาที่เรายังปฏิเสธเลย
ครับ อ้าว เขาปฏิเสธ
เข้าใจไหมอ่ามันเป็นเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมก็ไม่เข้าใจเพราะอาจจะมีความจำเป็นบางคนก็บอกว่าสปสชไม่จ่ายเงินเขานะ
เออ ครับ อืม
นะเพราะเพราะไม่ส่งตัวคนไข้ไม่คราวนี้ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีปัญหาหนึ่ง
ครับ
ถ้าคนไข้บอกโอ้ทำไมหมอให้ได้แค่ยาแค่เจ็ดวันคลินิกเนี่ยนะครับบอกว่าตกลงกับเราขอให้เราจ่ายยาแค่เจ็ดวันนะ
อา
ถ้าเกินเจ็ดวันเนี่ยเขาไม่จ่ายนะครับ
ครับ
เขาไม่ยอมให้หักจ่ายนะครับ
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขตกลงกันแต่แรก
สมมติ สมมติคุณเอกมาหามาหาถูกส่งตัวมาตรวจใช่ไหมครับเราตรวจเสร็จปั๊บเราจะจ่ายยาให้ได้เจ็ดวัน
ครับ อือฮึ
เกินกว่าเจ็ดวันค่ายาไม่มีใครรับผิดชอบนะเขาไม่รับผิดชอบให้
อืม
ผมก็ศูนย์นะครับ
ครับ
นะครับนอกจากไอ้เจ็ดวันนี้ก็ค่ายาก็ต่ำกว่าตาม
อืม
fee schedule ก็ต่ำกว่าทุนแล้ว
ครับ
นะครับยกตัวอย่างนี้ให้คือกับ process ของกระบวนการของ โอ พี Refer ของสปสชเรื่องนี้มีปัญหา
ครับ
ผมได้พูดเรื่องนี้กับสปสชซึ่งสปสชเข้าใจนะครับและพยายามจะแก้เรื่องนี้และมีแนวทางแก้แล้วด้วยแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มันช้านะครับอันนี้อันนี้ผมเข้าใจได้
อือฮึ ครับ ปัญหาจริง ๆ มันคือระบบหรือเรื่องงบประมาณครับคุณหมอ
เออผมว่ามันเป็นอันนี้อันนี้ผมพูดถึงระบบก่อนนะครับระบบก่อนนะฮะระบบเมื่อมันมันระบบมีมันสปสชไม่สามารถหักหักหักจริงๆผมเสนอสปสชว่าหักจ่ายตามที่โรงพยาบาลรับส่งต่อไม่ได้มีโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโรงเดียวนะครับแต่ผมเป็นโรงพยาบาลเอกชนคราวนี้ไอ้ค่าแพทย์เนี่ยโรงพยาบาลรัฐบาลเขามีเงินเดือนงบประมาณแผ่นดินเขาอาจจะไม่เดือดร้อนค่าแพทย์
อะฮะ ครับ อาๆ ครับ
นะครับแต่ผมฟังหลายคนเขาบอกเขาเดือดร้อนนะแต่สำหรับมงกุฎนะเนี่ยผมเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่รับส่งต่อเพราะงบประมาณแผ่นดินกลุ่มงบงานเงินเดือนเราไม่มีเราต้องจ่ายค่าแพทย์
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดือดร้อนมาก
อือฮึ
นะครับคราวนี้เนี่ยถามว่าความพอเพียงเนี่ยนะครับเดี๋ยวพูดถึงกระบวนการหักก่อนนะครับเมื่อมีคลินิกเข้ามาอนุมัติก่อนเนี่ย
ครับ
คลินิกไม่อนุมัติเนี่ยมันก็ต้องสู่กระบวนการอุทธรณ์กลายเป็นยังไงไหมฮะอุทธรณ์เนี่ยโรงพยาบาลต้องเป็นคนอุทธรณ์ส่งเอกสารเป็นภาระโรงพยาบาลก็ไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เสนอสปสชว่าคุณอนุมัติตามที่โรงพยาบาลรับส่งต่อเขาเบิกค่าบริการไป
ครับ
แล้วแล้วคลินิกเขา ท้วง เขาอุทธรณ์
ครับ
แล้วสปสชตรวจสอบแล้วก็มาหักเงินคืนจากโรงพยาบาลไปให้คลินิก
อืม
อย่างเงี้ยโรงพยาบาลรับส่งต่อเขาจะไม่เป็นภาระแล้วเขาเดินได้นะครับอันนี้ผมก็เรียนไว้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
process เป็นปัญหา คราวนี้ที่เอกถามพี่ว่า
งบประมาณ
เอ้ยงบประมาณเพียงพอไหม
ครับ
ผมต้องขอเรียนนะตรงๆนะครับงบประมาณแสนกว่าล้านของสปสชอันนี้ผมผมขอขอโทษเข้าข้างสปสชหน่อย
ครับ
นะครับซึ่ง งบประมาณเนี่ยนะครับมันมีความจำกัดแล้วบางคนบอกว่าโอ้ยเกือบสองแสนล้านเยอะแยะเราพูดตัวเลขเป็นแสนล้านมันเยอะ
ครับ
แต่สิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยมันมีเยอะมาก
มากกว่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอเพียงเนี่ย มันคงไม่พอแหละครับนะครับทรัพยากรเงินมันจำกัด
ครับ
นะครับในขณะที่ความต้องการของประชาชนที่เจ็บป่วยเนี่ยมันมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาของสปสช
ครับ
นะครับและรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เกินเลยจากผมนะครับนะครับอันนี้มันเป็นเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสปสชนะ
ครับ อือฮึ
อันนี้เพราะว่าความเพียงพอเนี่ยสปสชมีปัญหามาตลอดตั้งแต่ตั้งมาเพราะฉะนั้นอันเป็นเรื่องปกติของสปสช
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขานะครับแต่ขณะเดียวกันมันจะเพียงพอหรือไม่เพียงพอเป็นเรื่องของสปสช
อืม
นะครับแต่การตัดกระจัดระบบของ โอ พี Refer ที่อ้างอิงการจ่ายตาม Fee Schedule
ครับ
ค่าการค่าบริการเนี่ยต้องให้โรงพยาบาลที่รับส่งต่อเขาอยู่ได้
ครับ
ไม่ใช่เขาอยู่ไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ใช่โรงพยาบาลผมโรงเดียวนะครับผมบอกตรงๆนะครับโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยโดนกันหมดนะครับแต่เพียงแต่เขาไม่กล้าพูดมากอย่างผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยผมต้องพูดมากเพราะผมเป็นเอกชนผมไม่มีงบประมาณแผ่นดินอะไรมามา support
อืมๆ ครับ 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 มาสนับสนุนอืม
ผมมีพนักงานต้องเลี้ยงดูต้องดูแลนะครับเพราะฉะนั้นหมอผมมาตรวจ
ครับครับ
ผมจะไป เสกเงินพิมพ์แบงค์จ่ายหมอได้ไหมล่ะ
อืมอืมๆ
ก็ไม่ได้ หมอก็ต้องมีค่าใช้จ่ายลูกเมียบ้านช่องต้องผ่อนต้องเลี้ยงลูกต้องเมียเหมือนกันมันมีค่าแพทย์ต้องดูแล
ครับ ครับ
แล้วหมอทั้งหมดนี่เป็นหมอเฉพาะทางทั้งนั้นหมอหัวใจหมอซึ่งเป็นหมอที่หายากเป็นหมอที่ขีดความสามารถสูงทั้งสิ้น
ครับ อืม ครับ คุณหมอแล้ว แล้วไอ้ตัว Fee Schedule เนี่ย ทำไมต้องตัดค่าแพทย์ออกไปอะ
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน คือผมก็ไม่ไม่
เพราะว่าถ้าฟังจากคุณหมอมันเป็นมันเป็น
ผมก็ผมก็พยายามจะถามหา
มันเป็นรายการที่สำคัญมากนะ
ใช่ สองปีก่อนก็มีค่าแพทย์
ครับ
นะครับเพิ่งมาเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งมีนาคมหกเจ็ดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้เองนะครับอันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ อืม
นะครับผมไม่ทราบผมก็ผมก็ถามสปส พูดกันแบบพี่หน่อยน้องเฮ้ย
ครับ
ทำไมไปตัดค่า fee schedule เราก็เป็นหมอเราก็รู้อยู่แล้วมันคือต้นทุนจริง
อืม
ไม่ใช่ต้นทุนที่ เป็นต้นทุนที่เกินความจำเป็น
ครับ
ต้นทุนค่าแพทย์คือต้นทุนจำเป็นเลยแหละนะครับเพราะกระบวนการรักษาเนี่ยค่าแพทย์นี่คือ
อืม
คือต้นทุนจริง
ครับ
นะครับไม่ใช่มีแค่ยาเวชภัณฑ์
ครับ
แล้วก็มาตรวจแล้วใครจะตรวจแล้วครับ
อืมอืม
เอาสุนัขมาตรวจได้ไหมล่ะ
<chuckles>
มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
จะพูดว่าเอาหมามาตรวจก็ไม่ได้ต้องเอาหมอนะจะพูดแบบนี้นะขอโทษทีมันพูดตรงๆเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจทำไมเขาตัด
ครับ
ผมก็เดาเองนะอาจจะเป็นเพราะว่าคนคิดอาจจะ
อ๋อซึ่งซึ่งไม่ ไม่ได้ไม่ได้คำตอบใช่ไหมครับ?
อาจจะคิดว่าโรงพยาบาลรัฐบาลอาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเขามีเงินเดือนหมอ
อ๋อ
ได้ของเงินผมอันนี้ผมคิดเอาเอง
ครับ ๆ
นะครับแต่ผมมันไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐบาล
ๆอืม
ผมเป็นโรงพยาบาลเอกชนผมไม่มีกลุ่มงบงานเงินเดือนสนับสนุน
ครับ
ไม่มีค่าค่าแพทย์เหมาจ่ายมาให้ผม
ครับ
คราวนี้ทำไงล่ะครับผมติดลบต่อวันเนี่ยเงินเงินสดติดลบของค่าแพทย์เนี่ยต่อวันวันละแสนห้า
อืม
ผู้ป่วยถูกส่งตัวมาวันละห้าร้อยกว่าหกร้อยคนนะ
ครับ
นะห้าหกร้อยคนเจ็ดร้อยด้วย
ครับ
นะครับเอาคิดที่ห้าร้อยกันแล้วกันก็ตกวันละแสนติดลบวันละแสนห้าเดือนละสี่ล้านห้า
ครับ
ปีละปีละเท่าไหร่อ่ะสิบเดือนที่ผ่านมาสี่สิบห้าล้าน
อืม
ตัวเลขนี้กลายเป็นตัวลบผมต้องมานั่งหาเงินเพื่อมา subsidize ค่าค่าแพทย์ตัวเนี้ย
ครับ
นะครับอันนี้มันเราทำอย่างนี้ไปไม่ได้
อืม
นะครับ